เดี๋ยวผมจะชิมให้ทุกคนดูนะครับนี่ครับ อืม เอาเลยเดี๋ยวผมเหมาเลยใครจะเอาอะไรสั่งเลยครับทุกคนครับผม Shihab เองนะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่น้ำตกยาโรยนะครับที่สตูลนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไป ดูบรรยากาศน้ำตกนะครับ แต่แต่เดี๋ยวก่อน วันนี้ผมจะเหมา น้ำแข็งกะ
ไอติม
ไอเต็มไอเต็มทั้งร้านนะครับ เพื่อจะให้ ให้พี่ๆน้องๆเราวันนี้นะครับนี่ บ๊ายบายหน่อย เอาเลยเดี๋ยวผมเหมาเลยใครจะเอาอะไรสั่งเลยครับ ไอติม
ไอติมแค่แค่ไอติมใช่ไหม
แค่ไอติมพอเลย นี่ครับมาดูมาดู กะ
งั้นเอา
อังกี่บาทเนี่ย
อันนี้สามสิบห้าบาทใส่มะพร้าวอ่อนจ้า
สามสิบห้าบาท มะพร้าวอ่อน เออ จัดมาเลยครับ
เราไม่ต้องใส่
ขอความกรุณาทุกคนนะครับ วันนี้กลับไปแชร์คลิปผมคนละหนึ่งคลิป
ขายของนี่มาบ้าง
อ่า อ่าตามคิวใครมาก่อนได้ก่อนใครมาหลังได้หลัง
จะต้องจำ จะต้องจำนองรถไหมเนี่ย
เออกินให้อิ่มนะน้อง
เออ
ถ้าไม่อิ่มอ่ะบัง
ไม่อิ่มก็ถามบังโยฮันได้
นึกว่าจะเลี้ยงอีก
นี่ครับตอนนี้เราอยู่
เอ อนึกว่าจะเลี้ยงอีกเนอะ
หน้าน้ำตกยาโรยเลยนะเนี่ย น้ำตกกะน้ำตกยาโรยแปลว่าอะไรกะ ยาแล้วก็โรยไหม
อ๋อ ฮาโร่ยนั่นแหละ
โอเคโอเค
วัน
ก็เรา
หวานกว่าไอติมอีกคู่นั้นน่ะ
เอ้ยมีการป้อน
โอ้
เดี๋ยวจะส่งให้บาอับบาดูเดี๋ยว
เออสไปร์แต่เดี๋ยวมาจอดหน้าหน้าน้ำตก
เออ เนี่ยกะเขากำลังทำอยู่นะครับ เดี๋ยวกะเขาจะทำให้พี่ๆน้องๆเราวันนี้นะครับ เพราะว่า
พี่น้อง
อากาศ เพราะว่าอากาศร้อนมากเลยใครรู้สึกร้อนบ้าง
ร้อนค่ะ
ร้อนใช่ไหมร้อนไหมบ้าง
ร้อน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 
ร้อนในใจสามารถดับเงินด้วย
ด้วยไอติม
เอ้ย
ดับร้อน
ไม่เห็นน้องเห็นหน้าน้องๆก็สบายใจแล้ว
ใช่ใช่ บางเห็นน้องๆกินไอติมแล้วบางรู้สึกสบายใจ
เออ
คนนี้จริง
ใจ
ๆ เลยนะ
ใจเย็นมันใจชื่นเลย
ใจชื้น
อ่าอ่า
ใจชื่น ใจชื่น สดชื่น ถ้าปกติสามห้าใช่ปกติ คิดสี่สิบเลยก็ได้ ไม่เขาขายกันสี่สิบในแต่ว่าก้านั้นกับไอติมทำเองก้าก็เลยลดมาห้าบาท
อ๋อลอง
อ้าวโอ้จ้า
เขาขายสามสิบห้าบาท
เก่งจังนะคุณอ่ะ
ไปปากบาราเขาขายสี่สิบบาท
อัลลอฮ์
ไม่เราขอหลังหลัง
มันเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์กัน
Lady first
มันเป็นไอติมอะไรอะกาเนี่ย
เป็นไอติมกะทิสดค่ะ มันเป็นไอติมโบราณนะคะสูตรดั้งเดิมเลยค่ะ
อ๋อสูตรดั้งเดิมเลยนะครับไอติมกะทิสดโบราณ
อันทำไมในรูปมีม่วงๆอ่ะกะ
เออ
มีผลไม้ค่ะตรงนี้
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ในในรูปอ่ะมันมีสีม่วงด้วยคืออะไรอ่ะ
มันคือก่อนหน้านี้มีไงเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
มันเหรอ เผือกเหรอ
มัน มันเป็น
รูป
แบบว่าเราใส่อัญชันนะคะ
อ๋อโอ้
นี่เนี่ยเขาทำสดๆเลยนะครับไอติมกะทิแบบกะทิเน้นๆ ก็คือ กะนี่มาถูกที่ถูกเวลามากเลย
สามก้อนของเราต้องห้าก้อน
รับเลยครับรับเลยครับ
เอาอะไร
เขา
จะมุ่งนะ
นี่ครับไอติมกะทิสด
อืม
อืมไอติมกะทิสด ไอติมกะทิสดบางบางจดด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรารอให้เสร็จทุกคนก่อนวันนี้มาเหมา ช่วยช่วยกันอุดหนุนเนาะ ช่วยช่วยกันช่วงนี้ช่วงโควิด
เดี๋ยวไปเรียกน้อง
นี่จัดมาแล้ว
สดๆเลยนะครับอร่อย
ชอบจัดอย่างเดียวเนี่ย
โอ้โห
นี่ใช่ไหมจ๊ะ
ใส่ไหมช็อกโกแลต
ไม่ใส่ค่ะ
ไม่ใส่
ถั่วใส่ไหมจ๊ะ
ถั่วใส่ถั่ว
นี่เยอะ
ถั่วใส่ลงไปได้ไหม ของบางเยอะนี่ดีกว่า
เยอะมาก มามา
ขอถ่ายขอถ่ายรูปหน่อยได้
เบอร์ไม่เป็นไร
อันนี้เป็นสมาชิก
ไหมคะ
ได้ได้
อะไรนี่
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม
ได้ครับ กะพอดี
อดืออดืออดือ
พวกนี้คือ เอฟ ซี ผมหมดเลยครับ
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ โอเค กล้องหลังกล้องหลัง
ไปลูกไปเขาถ่ายรูปหน่อยไป
ไม่กินไม่กิน
เฮ้ยไม่กินเหรอ ทำไมไม่กิน
ไม่อยาก
ดีแล้วแหละ
แก้มเอาก็กินให้
อะไร
ขอถ่ายรูป
ได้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 เลย
เอ
เอ
อ
เย
อ
ก้ล้องหลังเลยนะทุกคนเลยกล้องหลัง
อ่ะสยิดถ่ายรูปแล้วสยิด
ทุกคนทุกคนพยายามพยายามเก็บไว้ดีๆนะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันอยากกินก่อน
นี่ทุกคนกินกินเสร็จอย่าทิ้งมะพร้าวนะ เก็บไว้ใส่กรอบ
เอาน้ำมาพอได้ไหม
ได้ได้ไปไปไป เดี๋ยวบังนับตังค์ก่อน มายี่สิบล้วนๆ กล้าเดี๋ยวผมโอนนะครับ
เออเที่ยวด้วยกัน
จัดจัดขอขนมปังกับ
ฮะ
เออ
ขนมปังกับ
ได้อยู่
ถั่วพอแล้ว
ขนมปังกับถั่วใช่ไหม
ใช่
ไอติมไม่เอา
ไอติม
เออ จังหวะดี
เอ้เดี๋ยวนี้กินไป ฟังเสียงน้ำตกไปฟินครับ
เออ เออ
ฟินอะไรเป็นไงบ้างครับคุณนาน
อ่ารีวิวหน่อยค่ะ
อร่อยไหมครับคุณนาน
อันนี้พิเศษนะ
รสชาติ
อ๋อเสียฟันอยู่ นี่ครับ ผมได้มาแล้วนะครับนี่คือไอติมมะพร้าวนะครับ <coughs> ถั่วติดคอครับทุกที นี่
เอาเอาจบจบจบเอาเอา
เย็นๆแบบ โอ้โหแบบดูดิ นี่ อือหือ
โอ้เถอะ กะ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 ขอสักก้อน
เสียวฟันครับโทษที อร่อยอยู่อร่อยมาก
เซ็นเซ็นใต้ชื่อ
อร่อย อ่ะ อร่อยมากเลย สามก้อนนะครับ กะทิแท้ๆเน้นๆ
เอาออกก่อน
อืม เสียวฟันครับ
อืม <chuckles> เดี๋ยว
อืมอร่อย สดมาก ก็มีกะทิที่เน้นๆ แล้วก็มี มีมะพร้าวด้วยนี่ นี่
มะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อนนะครับ เต็มเต็ม อืม อร่อย อร่อย สุดยอด โอเคครับ ผมก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วมาดูกันนะครับว่าคลิปหน้าผมจะพาทุกคนไปไหนนะครับ วันนี้ผม bye bye นะครับ bye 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 แล้ว
บ๊ายบาย
bye.